โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง
ไปกับแฟน
เดี๋ยว อี พี นี้นะครับเราจะเดินทางจากกรุงเทพนะครับไปจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวไปดูว่าเราใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเท่าไหร่นะครับแล้วก็สถานที่ไหนบ้างที่มันสวยๆนะเดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ อี พี นี้เป็นการน่าจะเดินทางลงใต้ครั้งแรกของเรานะครับทุกคนตอนนี้ก็แปดโมงพอดีนะครับวันนี้วันที่ห้าเมษายนนะครับโอเคครับทุกคน เดินทางกันครับ
ในระหว่างเดินทางนะครับทุกคนก็ขับไปก็มองนั่นมองนี่ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็ขับมาคนเดียวเนาะ <laughs> อาจจะเหงาๆนิดนึงนะครับทุกคน
ข้าวเช้าครับทุกคนมีกะเพราไก่ไข่ดาวกับหมูทอดกระเทียมโอเคครับกินเดี๋ยวรีบเดินทางต่อครับทุกคนออกเดินทางกันต่อครับทุกคนเมื่อกี้แวะทานข้าวประมาณสิบนาทีนะครับเหลืออีกเจ็ดร้อยกิโลนะครับทุกคน
ประมาณเก้าชั่วโมงนะครับของรถยนต์แต่ถ้าเป็น ของมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงได้นะครับทุกคน
เมื่อเราขับมาเรื่อยๆนะคะทุกคนเราก็จะพบกับอ่าวบางตะบูนนะคะที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ซึ่งจุดจุดนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวค่อนข้างหลายคนนะครับเพราะว่าจะเป็นจุดเกี่ยวกับมาชมฝูงวาฬบรูด้านะครับแล้วก็ฝูงโลมานะครับซึ่งเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางลัดไปชะอำนะครับก็สามารถแวะมาชมได้นะครับทุกคน
นาเกลือครับทุกคนนาเกลือสวยงามมากเมื่อกี้เราก็ขับผ่านอ่าวบางตะบูนมานะครับวิวก็ค่อนข้างสวยครับทุกคนตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะครับเหลืออีกหกร้อยสิบเก้ากิโลนะครับแปดชั่วโมงสี่นาทีถึงตอนหนึ่งทุ่มนะครับก็จะเป็นพวกอ่าวยุ้งเกลือวิวก็ถือว่าน่าจะเป็นอันซีนจุดหนึ่งน่าจะสวยนะครับจุดนี้มีร้านอาหารด้วยทุกคน โอเคครับทุกคนเดินทางต่อกันยาวๆครับเพชรบุรีห้าทุกคน เอาลูกตาลครับขายยังไงครับ เอาห้าสิบบาทถุงหนึ่งครับ เพชรบุรีห้า โอ้โหฟอร์ซ่าทุกคน ถ้ามาเมืองเพชรต้องมากินอะไรนะ
ตาลเหรอ
ต้องมากินลูกตาล เออห้าสิบบาทเอง
มันเยอะด้วยอ่ะ
เออต้องมากินลูกตาลนะทุกคนดู ลูกตาลเมืองเพชร เดี๋ยวน้ำมันเราก็จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราแวะเติมปั๊มครั้งที่สองแล้วกันนะครับ ครั้งแรกเราเติมเต็มถังมาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับทุกคน เดี๋ยวเติมครั้งที่สองแล้วกันว่าจะหมดกี่บาทนะครับ เราเติมที่เพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าถึงสุราษฎร์เนี่ยหมดกี่บาทนะครับทุกคน เก้าสิบห้านะครับ ลิตรละ สามสิบแปดจุดสี่ศูนย์ นะครับ เหมือนจะแพงกว่ากรุงเทพสิบสตางค์นิดหนึ่งเอาเก้าสิบห้าเต็มถังครับ ครั้งที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบบาท สามจุดหกสี่ ลิตร เหลืออีกหกร้อยกิโลครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่เพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวอีกสักนิดหนึ่งเราก็น่าจะแวะทานข้าวนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่ง เข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีเรียบร้อยนะครับ รถก็ถือว่าเรื่อยๆนะครับทุกคน ซ้ายมือจะเป็นพระนครคีรีนะครับ เป็นคล้ายๆเป็นวังเก่า เคยมาตอนเด็กๆนะครับ ตอนน่าจะช่วงม.ปลายนะครับทุกคน <laughs> บรรยากาศก็พอขับรถได้ครับ ไม่ถือว่าร้อนเท่าไหร่นะครับ ยาวกันต่อครับ ตอนนี้ถึงแยกห้วยตะแปดนะครับทุกคน ยังไม่เข้าประจวบนะครับ ตอนนี้เหลือ ห้าร้อยห้าสิบ กิโล <laughs> ประมาณ เจ็ดชั่วโมงหกนาทีนะครับ ตามป้ายเขาบอกว่าถึงประมาณทุ่มเจ็ดนาทีนะ ไกลมากครับ สองคนนั้นน่าจะกำลังขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลงครับทุกคน เขาขึ้นจากใต้ เดี๋ยวเราลงใต้ครับ เดินทางต่อครับ เพชรบุรีอยู่นะครับ ยังไม่ถึงประจวบ ไปต่อยาวๆครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับทุกคน เมืองสามอ่าว ตอนนี้นะครับเที่ยง สิบสอง นาทีนะครับ เหลืออีก ห้าร้อยสามสิบเจ็ด กิโลครับทุกคน หกชั่วโมง ห้าสิบหก นาทีนะครับ ตาม จี พี เอส ไปต่อครับ <laughs> อันนี้ไปไหนครับ อะไรนะครับ โห <laughs> ไปแถวสุราษฎร์ครับ
หัวหน้าว่าไปยะลา
อ๋อ
มาจากโคราชเหรอ
อ๋อ มาจากกรุงเทพครับ
ก็มาจากโคราชมาไกล
อ๋อ อันนี้กลับบ้านหรือไปเที่ยวครับ
อ๋อไปทำงาน
อ๋อ จากตรงนี้นะครับเหลือประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับทุกคนประมาณ หก ชั่วโมง นี้ก็เที่ยง ห้าสิบแปด แล้วนะครับ เดี๋ยว น้ำมันถ้าตกขีดแดงเราน่าจะแวะปั๊มแล้วก็หาทานข้าวนะครับทุกคนจะได้มีแรงไปต่อนะครับ ลุยกันยาวๆครับ <laughs> เดี๋ยวเราน่าจะแวะเติมน้ำมันครั้งที่สามนะครับที่กุยบุรีหนึ่งนะครับยังไม่ตกขีดแดงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว แวะเติมเลยก็แล้วกันนะครับบ่ายโมงพอดีนะครับทุกคนเอาเก้าห้าเต็มถังครับ ครั้งที่สามร้อยยี่สิบบาท สามจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ลิตรข้าวเที่ยงครับทุกคนมีน้ำตกส้มตำตำไทยนะครับแล้วก็ข้าวเปล่ากับเป๊ปซี่แล้วก็มีลูกตาลนะครับที่ที่เราซื้อมาจากเพชรบุรีตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวทานก่อนนะครับแล้วก็น่าจะเดินทางต่อนะครับไม่รู้ว่าจะถึงสุราษฎร์ตอนกี่โมงนะ <laughs> เป็นไงบ้างครับ
แม่ มึนแดด
เดี๋ยวทานข้าวก่อนทุกคน ออกเดินทางกันต่อครับทุกคน ที่ปตท.กุยบุรีนะครับ
หลังจากที่เราทานข้าวอิ่มนะครับทุกคนก็เป็นช่วงบ่ายๆเนาะก็รู้สึกว่าง่วงด้วยนะครับทั้งเจอในเรื่องของแดดช่วงบ่ายๆก็รู้สึกเหมือนจะง่วงมากเลยนะทุกคน
บางสะพานมุ่งหน้าต่อไปครับทุกคนชุมพรครับ ตอนนี้บ่ายสามสิบเอ็ดนาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราว่าจะแวะแถวแถวชุมพรเที่ยวสักที่สองที่ก่อนนะครับทุกคนแล้วก็น่าจะค่อยเข้าสุราษฎร์ต่อนะครับน่าจะข้ามพอดี น่าจะสักทุ่มสองทุ่มน่าจะถึงสุราษฎร์นะครับประจวบทางยาวยาว <laughs> ยาวมาก ยังไม่ถึงชุมพรเลยครับทุกคนจะหลับแล้วครับจะหลับแล้ว <laughs> ทางนึกว่าแบบเป็นทะเลนะครับสุดลูกหูลูกตามากประจวบคีรีขันธ์ ยาวๆครับยาวๆครับทุกคน เอาเก้าห้าเต็มถังครับ ครั้งที่สี่ร้อยสิบบาทครับทุกคน สองจุดสองห้า ลิตรลิตรละ สามสิบแปดจุดห้าเก้า เหมือนมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นครั้งที่สี่นะครับคิดว่าน่าจะอีกครั้งหนึ่งน่าจะถึงสุราษฎร์นะครับ ไปต่อครับสถานที่แรกที่เราของเราที่จะไปนะครับเหลือประมาณแปดสิบโลนะครับทุกคน สวยมากครับทุกคนตอนนี้แถวบางสะพานน้อยกำลังจะไปอำเภอปะทิวนะครับอำเภอบางเบิดถนนเพชรเกษม ปะทิวสี่สิบหกกิโลนะครับ ถนนสวยมากทุกคนตอนเย็นๆ เหมือนเขากำลังจะสร้างใหม่ด้วยนะครับ เป็นสี่เลน เหลืออีกสิบเก้ากิโลครับทุกคนก็น่าจะถึงสถานที่ท่องเที่ยวแรก อ่าวทุ่งทราย น่าจะเป็นอ่าวเยอะนะครับทุกคนแถวนี้ แล้วก็น่าจะเป็นหาดเยอะ ตอนนี้เราอยู่ชุมพรแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นเลียบชายทะเลเลยนะครับ
ถนนภาคใต้นะครับทุกคนก็รู้สึกว่ามันมีความสวยหลายเส้นอยู่นะครับทุกคน
โครงการถนนเลียบชายฝั่งทะเลครับ
เมื่อเรามาถึงนะครับทุกคนก็ให้เราเลี้ยวซ้ายตาม จี พี เอส มาได้เลยนะครับแล้วก็ตรงไปจนถึงชายหาดเนี่ยสักประมาณหนึ่งกิโลนะครับก็น่าจะถึงชายหาดให้เราได้เห็นแล้วนะครับทุกคน
บรรยากาศดีนะ แต่น่าจะแวะแป๊บเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวน่าจะเข้าสุราษฎร์ต่อ ถึงแล้วนะครับ สะพานลมพญาบ้านหินกบปะทิวครับทุกคน บรรยากาศคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ชิลๆนะครับ สวยดีสวยดี เดี๋ยวสูดอากาศสักนิดหนึ่ง <laughs> เป็นไง <laughs> สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานลมพญานะครับ อ่า อยู่ที่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรเนาะ บรรยากาศตอนนี้ก็ <laughs> ตอนห้าโมงเย็นนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะทุกคน คนก็มาเล่นน้ำอะไรต่างๆ แวะมาถ่ายรูปสักนิดนึง ไป ถ่ายรูปกัน เมื่อกี้รถติดเหรอ
ออกเดินทางกันต่อครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยรถเราติดนะครับเพราะว่าเราว่าก่อนจะกลับเนี่ยเราว่าจะเอารถลงไปถ่ายรูปบนขอบขอบตรงที่เป็นชายหาดนะครับก็ขับลงไปนิดนึงทีเนี้ยพอถ่ายเสร็จแล้วก็ <laughs> จะขับรถขึ้นมานะครับคือตามจริงมันก็ขับขึ้นมาได้แหละทุกคนก่อนที่มันจะขึ้นนะครับเนี่ยมันจะเป็นเนินๆนิดนึงนะครับทำให้ขึ้นไม่ได้ <laughs> ก็เลยมีพี่สองคนนะครับพี่เขามาช่วยยกตูดมันให้นะครับทำให้มันขึ้นได้ยังไงเนี่ยก็ขอขอบคุณพี่เขามากนะครับถ้าเขาดูคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเลยนะครับพอถ้าไม่ได้พี่เขาเนี่ยน่าจะค่ำอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคน
หาดทุ่งวัวแล่นชุมพรเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางซ้ายนะครับทุกคนมุ่งหน้าเข้าสู่ตามหมายเลขสามสองศูนย์หนึ่งนะครับผ่านทุ่งวัวแล่นแล้วก็มุ่งหน้าสู่ตัวเมืองชุมพรต่อไปนะครับ
เหลือสองร้อยสิบเอ็ดกิโลนะครับทุกคนชุมพรยี่สิบแปดครับทุ่งวัวแล่นสิบเจ็ด โอ้โหบรรยากาศข้างหน้าสวยงามมากน้ำมันเหลือประมาณขีดหนึ่งนะครับลุยครับทุกคนลุยต่อลุยต่อ บรรยากาศตอนเย็นๆครับพระอาทิตย์กำลังจะตก อ่าทุ่งบัวแล่นนี่ไงครับทุกคน
ตรงนี้น่าจะเป็นทางเข้านะครับทุกคนแต่เหมือนคล้ายๆเขาให้เดินรถทางเดียวเนาะ ตอนแรกเราว่าจะแวะนะครับแต่กลัวมันค่ำก่อนนะครับเราก็เลยรีบเดินทางเข้าสู่สุราษฎร์ต่อนะครับทุกคน
เหลืออีกหนึ่งร้อยแปดสิบห้ากิโลครับทุกคนสองร้อยยี่สิบแปดนาทีนะครับตอนนี้ก็หกโมงยี่สิบสองแล้วนะครับเริ่มค่ำแล้วนะครับ น้ำมันเราก็จะตกสีแดงแล้วไปต่อกันยาวๆครับ ดูครับทุกคน <laughs> น่ารักมาก <laughs> สุราษฎร์ธานีตรงไป เดี๋ยวเราน่าจะแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับทุกคนเขาบอกว่าฝั่งซ้ายมือห้าร้อยเมตร เดี๋ยวเราขอแวะเติมก่อนกลัวไม่มีปั๊มนะครับ เติมน้ำมันครั้งที่ห้าครับทุกคนลิตรละ สามสิบแปดจุดเจ็ดสาม นะครับที่ปตท.บางหมากแถวแถวชุมพรนะครับเดี๋ยวนิดนึงค่ำแล้ว <laughs> จากอยู่กรุงเทพวาร์ปมาชุมพรจะอีกนิดนึงจะสุราษฎร์แล้วนะครับทุกคนเอาเก้าสิบห้าเต็มถังครับ ครั้งที่ห้าร้อยสามสิบบาท สามจุดสามห้าเจ็ด ลิตร เดี๋ยวเราขอแวะทานน้ำสักครู่นะครับจอดแป๊บนึงดื่มน้ำก่อนเราจะพักสักสิบนาทีนะครับทุกคนออกเดินทางต่อครับทุกคน สุราษฎร์หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลครับ ประมาณสองชั่วโมงยี่สิบห้านาทีครับทุกคนถึงประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับเมื่อกี้หาหอพักอยู่นะ <laughs> อันนี้เป็นทริปที่ The plan is no plan มากจริงๆนะครับไม่ได้วางแผนอะไรนะครับทุกคน สุราษฎร์ธานี กลางค่ำกลางคืนวิ่งคันเดียวก็เสียวๆเหมือนกันนะทุกคน ใจดีสู้เสือครับ ประเด็นคือไม่ค่อยคุ้นชินทาง เดี๋ยวรอออกถนนใหญ่ก็น่าจะโอเคนะครับ อันนี้มันวิ่งอยู่ในถนนย่อย อาจจะรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับทุกคน เหลืออีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลครับทุกคน ถนนถือว่าค่อนข้างดีนะครับ วิ่งกลางคืนค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ถ้าแบบถ้าถนนไม่ดีแล้ววิ่งกลางคืนเนี่ยโอ้โห ถ้าวิ่งกลางคืนแถวบางนาตราดนี่รับไม่ได้จริงนะทุกคน
ขับมาก็จะเจอเกี่ยวกับร้านของฝากค่อนข้างเยอะนะครับทุกคน
ไปไหนกันล่ะครับ
ขอว่าจะไปสุราษฎร์ครับ
มาจากราชสีมาเหรอ
พักอยู่กรุงเทพครับ <laughs> แต่แต่
อ๋อทะเบียนราชสีมานี่ก็เคยไป
<laughs> แต่บ้านเกิดอยู่โคราชครับ แต่มาทำงานอะไรแถวแถวกรุงเทพ
นึกว่าออกเบตงเห็นช่วงนี้เบตงกันเยอะ
ใช่ครับ <laughs> ใจจริงใจจริงอยากอยากลงมากแต่เวลานิดเดียว <laughs> ถ้าเริ่มตั้งแต่ก่อนสงกรานต์น่าน่าจะถึงเบตง
อ๋อ แต่มันร้อนเหลือเกินไม่ไหว
ใช่
ไม่น่าเที่ยวจะหยุดเลยหยุด อยากไปเที่ยวหน้าหนาวอย่างเดียว
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ไม่ดีร้อยยี่สิบห้าเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้มีงานมีงานประจำปี
เออ
คุยกับพี่เขาได้ไม่นานนะครับทุกคนก็ไฟเขียวแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นมิตรภาพดีๆเลยระหว่างการเดินทางนะครับก่อนจากลาเนี่ยพี่เขาก็ยกมือทักทายเราแล้วก็ยกมือทักทายเขาตอบนะครับทุกคน
สายโหดมาก <laughs> แกอยู่ชุมพรครับทุกคน ไม่รู้ว่างานอะไรนะครับ งานกาชาดหรืองานอะไรไม่แน่ใจนะ โอ้ไฟสวยมาก โอ้งานใหญ่มากทุกคน ใครเป็นคนแถวชุมพรแถวสุราษฎร์ <laughs> ถ้ารู้ก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงหน่อยนะครับ น้ำมันตอนนี้เหลือประมาณครึ่งถังนะครับ ส่วนมากเขากลับครับเราเพิ่งลงมานะครับ <laughs> ก็เลยมีแต่ความว่างเปล่าและโดดเดี่ยวนะครับ อีกหนึ่งชั่วโมงหกนาทีนะครับ น่าจะถึงตัวเมืองสุราษฎร์ ไปต่อยาวๆครับทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับทุกคน เข้าสู่เขตสุราษฎร์แล้ว ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบเอ็ดนะครับเหลืออีกแปดสิบสองกิโลนะครับ จะเข้าสู่ตัวเมือง ห้องพักก็ยังไม่ได้หานะครับทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราไปหาข้างหน้าเอานะครับ โอ้โห อะไรเนี่ย
เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันครั้งที่หกนะครับทุกคนตกขีดแดงแล้วเหลือประมาณห้าสิบโลนะครับจะถึงตอนนี้อยู่สุราษฎร์แล้วนะครับลิตรละเท่าไหร่เอ่ย สามสิบแปดจุดหกหนึ่ง นะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่างวดนี้จะเติมกี่บาทนะครับ เอาเก้าสิบห้าเต็มถังครั้งที่หก หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับทุกคน สามจุดหกสองหก ลิตรนะครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับตอนนี้สองทุ่มสี่สิบหกนะครับเหลืออีกห้าสิบเอ็ดกิโลยังไม่มีที่พักเลยนะ <laughs> เดี๋ยวรอดูว่าคืนนี้จะนอนยังไงกันรอลุ้นครับทุกคน ไข่เค็มชัยยาครับทุกคน <laughs> ไข่เค็มชัยยาสุราษฎร์ใช่ไหม ไปกันยาวๆครับ <laughs> คืนนี้ไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหนขอให้มีที่นอนกันนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเหลือประมาณสิบกว่ากิโลนะครับสิบเจ็ดโลนะก็น่าจะเข้าสู่ตัวเมืองสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับตอนนี้สามทุ่มสิบสี่นะครับสามทุ่มยี่สิบแปดเป็นเวลาถึงตาม จี พี เอส นะครับทุกคนสุดยอดมากครับเป็นการเดินทางที่ <laughs> ไม่มีวางแผนอะไรเลยครับพอไปถึงตัวเมืองเราน่าจะหาที่พักนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ให้นอนยังไงนะคืนนี้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้ที่พักแล้วนะครับพักที่โรงแรมเอสทาราแกรนนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยเรามองไว้เป็นคืออ่า บี ทู นะครับซึ่งเครือ บี ทู เนี่ยมันก็มีเกือบๆทุกจังหวัดนะครับตอนนั้นเราไปที่เชียงใหม่เราก็พักที่ บี ทู นะครับเราก็เลยมอง บี ทู ไว้แต่มันเต็มก่อน <laughs> เราก็เลยพักข้างๆนะครับเป็น เอส ทาราแกนนะครับคืนละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับทุกคนถ้ารวมอาหารเช้าเนี่ยก็หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเก็บกระเป๋าสัมภาระก่อนนะครับขึ้นห้องเนาะตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มสี่สิบนะครับก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวแผนอีกทีว่าจะไปไหน <laughs> ยังตอนนี้ยังไม่ได้วางแผนนะครับ
ดูสภาพเราสิ ตั้งแต่กี่โมง
แปดโมงเพราะเพราะตื่นสาย <laughs>
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้สามทุ่มเกือบเกือบสี่ทุ่ม อ๋อ เป็นของรีวิวกันสดๆร้อน
ตู้มันดีกว่าตอนเอง
ๆอ่ะอันนี้ตู้ทุกคน
อีกทีนึง เขาก็กว้างด้วย
ไม้แขวนเสื้อ อันนี้ที่วางของอ่ะ
มีตู้เย็น
เย็น
แล้วก็มีอันนี้ค่ะ ก็คือกินแล้วไปจ่ายไป
มีอะไรบ้างอ่ะมีโต๊ะนั่ง
ก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ มีโทรทัศน์มีแอร์
มีกระจกโทรทัศน์เตียงนอนเนาะ ประมาณหกฟุตใช่ไหม น่าจะหกฟุตเนาะ มีโต๊ะนั่ง
ไปซื้อข้าวมากินอาบน้ำก่อน ไปดูห้องน้ำ
เดี๋ยวมาดูห้องน้ำทุกคน ห้องน้ำ แล้วก็ส้วม ห้องอาบน้ำเป็นกระจกใส
เขามีไดร์ให้เธอด้วย
คน
เธอเอามาทำไม
ในใจไม่เคยมีผู้ใด
พอแล้ว
โอเคครับทุกคน วันนี้น่าจะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราน่าจะอาบน้ำแล้วก็ไปหาทานข้าว
เราไปหาอะไรมากิน
เดี๋ยวยังไงถ้ามีอาหารอะไรอร่อย เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟัง
ราคาไหม
อันนี้เป็นราคานะครับ เป็นใบเสร็จเนาะ
มัน
มีมัดจำห้าร้อย เราเลือกเป็นหกร้อยเก้าสิบนะครับ เป็นรวมอาหารเช้าด้วยเนาะ
มีอาหารเช้าสองคน
โอเคครับ เดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้อาหารเช้าเป็นไง สำหรับวันนี้จากกรุงเทพถึงสุราษฎร์เป็นไงนะ
ปลอดภัยค่ะ ดูหัวก่อน
เออต่อไป แปดโมงนะครับ แล้วก็มาถึงประมาณสามทุ่มกว่าๆ แต่ก็แวะมาเรื่อยๆนะเรื่อย
ใช่เพราะว่ามันร้อนไง มันต้องแบบกิน
อืมแต่ช่วงหลังจากค่ำๆแล้วก็แบบยิงยาวเลยครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยววันนี้น่าจะพอแค่นี้เนาะ อ่ะ ปิดคลิปหน่อย แล้วเจอกัน
ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะไปที่ไหน เราติดตามด้วยนะคะ
บาย